มีโอกาสได้ดูในไลฟ์วันนี้นะครับ มีเวลา 15 นาทีนะในการมาแลกเปลี่ยน หัวข้อหลักๆนะครับวันนี้ก็จากที่ท่านอาจารย์ได้พูดไว้กับน้องๆพิธีกรได้บอกว่าวันนี้เราจะมาเน้น ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถั่วเป็นหลักนะครับซึ่งถ้าเกิดคิดถึงเรื่องถั่วนะครับก็ ชั่วโมงนี้ผมก็น่าจะพอมีความรู้อยู่บ้างในการแปรรูปสินค้าถั่วนะครับผลิตภัณฑ์ถั่วนะครับไปเป็นสินค้านะครับ ซึ่งโจทย์ ที่เราได้คุยกันมาแล้วก็วันนี้ที่มีโอกาสได้มาถึงมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับก็ มีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้แน่นอนนะครับ ถั่วนะครับถ้าเราพูดถึงถั่วนะครับปัจจุบันนะครับการรับประทานหรือการบริโภคถั่วเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะครับตั้งแต่มีโควิดขึ้นมานะครับเมื่อโควิดเนี่ยครับมันเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยครับ มันเปลี่ยนทั้งเรื่องของพฤติกรรมการอยู่พฤติกรรมการกินนะครับแล้วก็พฤติกรรมการดูแลตัวเองเนาะ วันนี้ครับพอโควิดขึ้นมาปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับคือทุกคนนะครับให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งนั้นที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับบางคนก็การดูแลตัวเองนะมีหลายอย่างเนาะออกกำลังกายการกินแต่การออกกำลังกายเนี่ยกับผมเนี่ยมันดูเหมือนตัวสูงนะดูเหมือน ไม่ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่ครับเล่นแต่บาสแล้วก็หลังๆพอ เข่าเสื่อมมันก็ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยไปดูแลสุขภาพเรื่องของการกินแทนนะครับ วันนี้เทรนด์สุขภาพหลังจากโควิดหายเนี่ยครับเทรนด์สุขภาพเติบโตขึ้นเรื่อยๆเทรนด์สุขภาพเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันก็มี ฮัลโหลมันก็มีกลุ่มธุรกิจหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับคือกลุ่มธุรกิจอาหารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพครับ ถ้าเราเห็นนะตอนนี้ก็มีถ้าเกิดแก๊งของออกกำลังกายนะโอ้โหก็มีโค้ชเยอะแยะมากมายเลยครับเมื่อก่อนไม่ค่อยมีตอนนี้มีการออกกำลังกายนี้กลับมาดูที่อาหารนะครับการบริโภคของอาหารนะครับของคนกลุ่มคนที่ออกกำลังกายหรือว่ากลุ่มคนที่รักสุขภาพตอนนี้นะครับก็เป็นไปในทางทิศเดียวกัน คือเรื่องของควบคุมอาหารการกิน หนึ่งในนั้นนะครับก็เกิด อาหารชนิดใหม่ขึ้นมาที่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว เราก็จะรู้จักคำว่า plant based protein ครับ แล้ว plant based protein มันคืออะไรนะเมื่อก่อนก็บอกว่าง่ายๆเลยชื่อมันตรงตัวครับเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชเป็นเบส เป็นหลักเลยอาหารนะครับก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆเลยครับ 3-4 ปีที่ผ่านมาพัฒนามาพร้อมกับเทรนด์สุขภาพที่เพิ่มมากขึ้นดังนั้นแปลว่าวันนี้นะครับกลุ่มของอาหารที่เรียกชื่อว่า plant based protein จะเป็นเทรนด์ของอาหารที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ล้อไปกับเทรนด์สุขภาพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่อบกำลังจะบอกตรงนี้อบจะบอกยังไง ผมจะบอกว่า plant based protein ไม่มีทางหายไปจากโลกแน่นอนครับ เพราะว่าเทรนด์สุขภาพมันคือเทรนด์ที่ยั่งยืนนะครับ มันไม่ได้เป็นเทรนด์ที่มันมาแวบเดียว 2-3 ปีก็หายไป มันจะเป็นเทรนด์ที่อยู่กับเราตลอดไป เมื่อเทรนด์นี้อยู่กับเราตลอดไป เทรนด์ของการบริโภคอาหาร เทรนด์ของการเลือกอาหารที่ดีให้กับร่างกาย ก็ต้องอยู่กับเราต่อไป หนึ่งในนั้นก็คืออาหารที่ทำมาจากพืชครับให้ดูนะครับ อันนี้คือชัดเจนมากๆ ไม่ได้พูดเองเนาะ เทรนด์ของ plant-based ของโลกเนี่ยตั้งแต่ 2019 นะครับเขามีการ forecast ว่าจะเติบโตขึ้นประมาณ 10% นะครับ จนสุดท้ายนะครับ เฉลี่ย forecast ไปปีนี้ครับ เทรนด์ของตลาดเนี่ยโอ้โหก็จะมี ถ้าคิดเป็น ไทยนะมันอยากคิดเลยครับ7 จุดแสนล้านบาท นี่คือเทรนด์ที่โตขึ้นโลกนะครับ แล้วกลับมาดูเทรนด์ plant-based ของไทยนะครับ ปีเดียวกัน forecast เหมือนกันก็เติบโตเท่ากับเทรนด์โลกเหมือนกัน ล้อกันมาเลยครับ ล้อกันมาเหมือนกับเทรนด์กระแสโลกเหมือนกัน ไทยเองก็ใหญ่นะ เติบโตขึ้นมาเลยครับ เกือบ 10% นะครับ ตอนนี้ก็มองว่าเฉพาะตลาด plant-based เนี่ย โหเรามีเกือบพันล้านนะครับ อันนี้คือองค์ภาพองค์ความรู้องค์รวม Market Size ของตลาด plant-based ตอนนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ย มันมี Market Size เยอะแยะขนาดนี้นะครับ ผมก็มา แชร์มาเล่าให้ฟังว่า และเมื่อ Market มันโตขนาดนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ มันก็เกิดจากบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์ จากพืช ต่างประเทศครับนวัตกรรมเนี่ยครับดูครับโอ้โหมีเยอะมากครับ หลักๆเลยเนี่ยบริษัทระดับ global เนี่ยก็สร้าง Product นี้ขึ้นมาเอง Top 5 Top 6 ของโลกก็มี ไม่เพียงแค่นั้นครับเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะทำบ้างล่ะ เราไม่ได้เป็นบริษัทระดับโลกทำยังไงก็มีสตาร์ทอัพด้วย นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้พวกเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยากพัฒนา Product ที่เราบอกว่ามันคือ Signature ของพัทลุง Signature ของภาคใต้ เนี่ยแหละเราสามารถอาจจะเป็นสตาร์ทอัพได้ นี่ก็มีสตาร์ทอัพที่ถูกซื้อโดย Shark ให้สเกลต่อไป นี่คือภาพรวมที่เห็นชัดๆเลยว่า บริษัทสามารถผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเองได้ กับถ้าเราอยากทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แต่เราต้องการเงินทุน เราก็สามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปหา investor ได้ นะครับ เมื่อกี้กลุ่มของ plant-based เนาะทุกคนจะคิดถึงพวกของ plant-based protein นะครับผลิตภัณฑ์ทางเลือกจากพืชทดแทนเนื้อสัตว์นมด้วยนะครับณวันนี้ปัจจุบันเองเนี่ยครับโอ้โหกระแสนมจากพืชเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยวันนี้นะครับเนี่ยมีนมหลายอย่างนะครับเนี่ย8-9 ชนิดโอ้โหนมถั่วเหลืองนมโอ๊ตนมแอลมอนด์นมมะม่วงหิมพานต์นมมะพร้าวเยอะแยะ หลังจากนี้ อาจจะมี นมถั่วหรั่งก็ได้ วันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะมาพัฒนาถั่วเนาะ ผมถึงบอกว่า ถั่วนะเป็นหนึ่งใน วัตถุดิบที่เป็นการแปรรูปเป็น plant-based เยอะที่สุด นี่คือโอกาสนะครับโอกาสของเรา โอกาสของ คนที่นี่ชุมชนที่นี่เกษตรกรที่นี่ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับนอกจากนมแล้ว โหเติบโตไปได้ทุกช่องทางของการตลาดเลยครับ ทำแฟรนไชส์ก็ได้ปัจจุบันเองนะครับใครจะเชื่อครับมีแฟรนไชส์ ที่เกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายหลักๆเลยที่ผมเอามาให้ดูในประเทศไทยก็โต้ มีเกือบ40สาขาก็เป็นแฟรนไชส์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเหมือนกันก็เป็นแฟรนไชส์ที่ทำเน้นมาจากผลิตภัณฑ์ของถั่วนะครับก็มีเป็นแฟรนไชส์แล้วณปัจจุบันนี้ครับ นี่ ที่เล่ามาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ด้วยกันแล้วก็เห็นภาพเนาะจาก Market Share ที่โต Market Size ที่โตขึ้น โมเดลธุรกิจของการทำ Plant Based เป็นบริษัทใหญ่ทำเองเป็นบริษัทเล็กทำสตาร์ทอัพ Plant Based สามารถทำเป็นนมได้วันนี้นมถั่วเหลือง นมโอ๊ตนมแมคคาเดเมียนมถั่วลันเตามีเยอะแยะมากมายสุดท้ายแล้ว plant-based กลายเป็นแฟรนไชส์ได้ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งครับ อีกช่องทางหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเรา อยากจะทำเป็นวัตถุดิบส่งให้ก็มีก็โตเหมือนกันนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดู ว่า plant-based เนี่ยถ้าเราทำเป็นวัตถุดิบแล้วก็ส่งให้กับ กลุ่ม partner เราเอาไปแปรรูปต่างๆก็ได้หมดเลยเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างที่อยู่หน้าจอนี้ก็คือเป็นแบรนด์ plant-based ระดับประเทศทั้งนั้นนะฮะ Beyond Meat เองหรือ Meat Avatar เองทุกคนก็สามารถที่จะทำวัตถุดิบส่งเป็น ผลิตภัณฑ์ให้กับ เป็นส่วนหนึ่งของอาหารได้อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่บอกที่ยืนยันว่า plant-based protein เติบโตมาก นะครับนี่ภาพรวมนะแล้วดูที่ผมนะครับก็น้องพิธีกรบอกว่าเอ๊ะผมทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็ปีที่แล้วนะครับผมเองเนี่ยก็คือทำเฟรนช์ฟรายครับ ผมทำเฟรนช์ฟรายมาจากถั่วเขียวครับก็เลยมายืนอยู่ตรงนี้ฮะ มายืนอยู่ตรงนี้เอ๊ะ ถั่วทำเป็นเฟรนช์ฟรายได้เหรอปกติแล้วเนี่ย ถั่วเนี่ย ไม่น่าทำมาเป็นเฟรนช์ฟรายนะถั่วก็ทำเป็นนมทำเป็นกินปกติอะไรทำเป็นเฟรนช์ฟราย 100% ทำมาจากมันฝรั่ง วันนี้ก็ทำได้แล้วเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จริงณโลกปัจจุบันนี้แล้ว ผมบอกว่าวันนี้มันคือโอกาส มันคือโอกาสของพวกเรามันคือโอกาสของคนที่อยากจะคิดใหม่ทำใหม่ คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราอยู่ ภายใต้ เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นมาคือเทรนด์ที่ผมเล่าให้ฟังคือเทรนด์สุขภาพเพิ่มขึ้นเรามีอะไรเราทำอะไร วันนี้ผมเองนะครับก็ เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นในระดับประเทศ ในเรื่องของตัวของผลิตภัณฑ์ที่สามารถขายได้จริง ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาในประเทศไทย ผมก็เอาผลิตภัณฑ์เอาถั่วเขียวครับ ทำไมถึงต้อง กินถั่วเขียวเป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนาะเราก็คิดทำไมเราต้องถั่วเขียวต้องทำเป็นวุ้นเส้นน่ะ ทำไมถั่วเขียวต้องเป็นถั่วงอกอย่างเดียวอ่ะถั่วเขียวเป็นเฟรนช์ฟรายได้ไหมทำไมเฟรนช์ฟรายต้องเป็นมันฝรั่งเท่านั้น อันนี้คือจุดความคิดเลยครับแล้วเราก็ต้องทำให้มันได้ ถ้าเราเชื่อมั่นยังไงเราทำได้แน่นอนอันนี้คือตัวอย่างนะครับ plant-based นะครับ อย่าลืมนะว่า plant-based มีโอกาสทำให้เราแตกต่าง อันนี้ก็พูด ให้ทุกคนที่อยู่ในนี้ฟังครับว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ ทำได้สิครับนี่ครับเกิดขึ้นแล้วครับ เฟรนช์ฟรายจากถั่วเขียวจากคนที่ไม่เชื่อครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ครับโอ้ยทำไม่ได้หรอกเจ๊งแน่นอนไม่อร่อยเลยจะขายใคร ทำยังไงวันนี้มันถูกพิสูจน์แล้วนะครับ ผมเองได้มีโอกาสไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับปีที่แล้วเราเป็นแฟรนไชส์ที่ถูกคัดเลือกมากที่สุดในงาน แฟรนไชส์ของประเทศที่จัดโดยชีช่องรวยนะครับคือเซนฟลายนะครับผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ ได้รับรางวัล Inventor Award นะครับสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมของประเทศนะครับผ่านโครงการ Seven Innovation จากสถาบัน 13 สถาบันของประเทศไทย แล้วก็สุดท้ายครับ ผมเองก็มีหน้าร้านมี flagship store อยู่นะครับ แล้วก็ ขายเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวเขย่าผงซอส dip วันนี้ก็ได้รับ feedback ที่ดีจากลูกค้า End User ทั้งหมดจริงๆ นะครับ เนี่ยครับ คือสิ่ง ที่ผมมีเวลาสั้นๆนะครับอยากจะมาเล่า คร่าวๆให้ฟังเกี่ยวกับการเปิดตัวงานในวันนี้ว่า วันนี้มันคือโอกาสของพวกเราที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและสิ่งใหม่ๆที่ มันเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันเป็นไปได้ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้และวันนี้สุดท้ายก่อนที่จะจบ ในการพูดคุยหรือว่า TED Talk กับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันเราอยากจะพัฒนาสินค้าเกษตร ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ในชุมชนของจังหวัดพัทลุงและพื้นที่ใกล้เคียงโดยการพัฒนาถั่วหรั่งว่าจะเป็นสินค้าไหนบ้าง ผมได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับได้ให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการในการพัฒนาถั่วหรั่งนี้ครับแน่นอนครับผลิตภัณฑ์จากถั่วหรั่งจะเกิดขึ้นแน่นอนฝากทุกคนที่ดูในไลฟ์สดวันนี้นะครับว่าให้ติดตามครับว่าผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบที่ชื่อว่าถั่วหรั่งซึ่งเป็นถั่วที่เป็น signature ของภาคใต้ถูกแปรรูปเป็นอะไรบ้างและจะถูกขายที่ไหน ฝากติดตาม ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ